องค์นี้เป็น Phra Kring Pawareth พิมพ์สมบูรณ์พูนสุข
สมบูรณ์พูนสุข
ซึ่งจะเป็นเนื้อพิเศษนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ซึ่งบริเวณผิวด้านนอกก็จะมีคราบผิวไฟนะครับ ออกแดงๆคลุมบางๆนะครับ ที่ผิวองค์พระ ในส่วนที่ถูกสัมผัสนะครับ ก็จะเห็นเนื้อในปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์สวยงามนะครับ ออกสีเหลืองนะครับ แกมเขียวนะครับ เป็นพระกิ่งก้นตันนะครับ พิมพ์ทรงพิมพ์สมบูรณ์พูนสุข ไม่มีเม็ดกริ่ง ซึ่งเนื้อเมฆสิทธิ์ค่อนข้างจะหายากนะครับ ในกลุ่มพระกริ่งตระกูลปาวเรศ เนื้อเมฆสิทธิ์ปรากฏให้เห็นเมื่อประมาณปีหรือ2ปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะปรากฏให้เห็นทำให้เราทราบว่า Phra Kring Pawareth ยังมีเนื้อพิเศษ อย่างเนื้อเมฆสิทธิ์ด้วยเช่นกัน